ฝั่งของผู้กองนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องท้องทิพย์คุณเตยท้องทิพย์นะคะที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงแล้วว่ากุเรื่องขึ้นมาเอง
อืม ครับ
สุดท้ายสารภาพแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะนิติกรของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเมื่อวานนี้เข้าพบกับตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะคะไปแจ้งความค่ะไปแจ้งความดำเนินคดีกับสามีภรรยาที่อ้างว่าท้องทิพย์แล้วโดยเมื่อวานนี้นายอรรถพลสุนทรวิพาทเป็นนิติกรโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชก็เนี่ยแหละค่ะหอบหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวกรกนกเพิ่มหิรันหรือคุณเตยและนายเกรียงไกรสุพีทรัพย์ซึ่งเป็นสามีในความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานอกจากนี้ยังแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดคนอื่นๆรวมทั้งหมด8คนด้วยกันนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอ้โหในโซเชียลมีเดียเกิดประเด็นดราม่านะคะ
อืม
ดราม่าว่าท้องทิพย์เพราะว่าสามีภรรยาสองคนนี้อ้างว่าภรรยาตั้งครรภ์และตอนเอาศพลูกมาเผาเนี่ยศพลูกหายไปจากโลงค่ะก่อนที่จะมีการตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็พบว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นเรื่องที่เธอกุเรื่องขึ้นมาทางนั้นเลยนะคะส่วนกรณีคนที่แชร์คลิปไลฟ์สดและผู้ที่แสดงความเห็นจนทำให้โรงพยาบาลเสียหายตอนนี้ไม่รอดนะเขารวบรวมหลักฐานเอาไว้แล้วนะคะใครที่เคยไปโพสต์ด่าเขาหรือว่าแชร์แล้วก็เอาไปด่าว่าเสียหายหายเนี่ยนิติกรโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชได้นำเอกสารเหล่านี้ละค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพหน้า
ครับ
เฟซบุ๊ก ข้อมูลการแสดงความเห็นในโลกโซเชียลที่ต่อว่าโรงพยาบาลมากกว่า 80 แผ่นนะคะ
อืม
เอาไปแสดงกับตำรวจมีคลิปวิดีโอลงแผ่นซีดีด้วยมีประวัติการเข้ารับการรักษาของนางสาวกรกนกนำมาประกอบการดำเนินคดีค่ะไปฟังเสียงของนิติกรโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชกันหน่อยค่ะ
โดยมากจะเป็นคลิปวิดีโออยู่ในซีดีครับเรื่องการเข้าออกของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องการไลฟ์สดอะไรเงี้ยครับซึ่งโดยมากข้อความที่มันชัดเจนก็จะอยู่ในไลฟ์สดที่น้องผู้ชายได้ไลฟ์อยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วครับผม
นอกจากพรบคอมจะมีในส่วนของเรื่องอื่น
ก็เป็นประมวลกฎหมายอาญาครับในเบื้องต้นนะครับ ใช่ครับ
อยากจะฝากอะไรเป็นกรณีแรก
ครับ ครับ ก็ อยากจะฝากเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับก่อนที่จะแชร์ข้อมูลนะครับอยากให้ พิจารณาหรือว่าดูข้อมูลที่แท้จริงก่อนนะครับเพราะว่าครั้งนี้ถือเป็น ตัวอย่างเลยก็ได้นะครับว่า ทุกคนต้องเคารพในกฎหมายอยู่แล้วนะครับถ้าหากได้กระทำผิดไปยังไงต้อง ยอมรับผลของการกระทำนั้นนะครับ